Baby corn fry
Baby corn fry
Baby corn
ฟรายโพดให้บีคอน อ้อยอ้อย
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำเฟรนช์ฟรายข้าวโพ
เราจะมาทำ ไฟ โพด
ด
โอ้ จะกิน The Young Coconut หรือเปล่าครับ
ค่ะ
โอเคเฟรนช์ฟรายข้าวโพดเดี๋ยวชวนเพื่อนๆหน่อยมันทำยังไงอ่ะ
มีอะไรบ้างคะ เราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง
มี
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวโพ ด
ข้าวโพดนี่ใช้ข้าวโพดแบบไหนอะครับ
ข้าวโพด ใช้ข้าวโพดแบบนี้
อ๋อข้าวโพดแบบนี้ใช่ไหมโอเคก็เรียกข้าวโพดอ่อนใช่ไหมครับ
ข้าวโพดอ่อน
อ้าวแล้วก็มีอะไรอีก
อันนี้อะไรคะ
มีน้ำ
น้ำเย็น
เออใช้น้ำอะไร
น้ำเย็นเย็น
น้ำเย็นเย็น
ได้บ้างเนี่ย
น้ำเย็น
อ๋อน้ำเย็นๆเหรอ
มีน้ำ
อ๋ออ่ะ
อ๋อมีน้ำ แล้วก็มีอะไร อันนี้คืออะไรคะ
มี
ผงผงสำหรับทอด
แป้ง
อ่า
แป้งสำหรับทอด
แป้งสำหรับทอด
อ่าแป้งสำหรับชุบทอดเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยเนาะ
เดี๋ยวเราต้อง เราต้องหั่นข้าวโพดก่อนนะคะ
ข้าวโพดก่อนนะต้องให้ ให้
อันนี้ผู้ใหญ่หั่นใช่ไหมคะเพราะเวลา
ให้ผู้ใหญ่หั่น
อ่าโอ
แล้วก็เด็กหั่นไม่ได้
อืม
เด็กหั่นไม่ได้ เขาต้องเขาต้องให้มีมีดเด็กให้เราหั่น
อืม เราต้องหั่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้นะ
หั่นครึ่งก่อน
ไม่เคยหั่น ไม่
หั่นหั่นไม่ได้นะคะ
มันหั่นไม่ได้ มันจะบาดนิ้ว
อืมก็แบ่งหั่นทีละครึ่งใช่ไหมคะ
เพราะ
ใช่
ว่าว่ายังเด็กยังหั่นไม่ได้นะ
อืม เราหั่นแบบนี้
เราหั่นแบบนี้นะ
ตามชอบเลยเนาะ
เดี๋ยวต้องให้ ไม่
หวานไหมอ่ะ
เมียวโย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 มัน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 เลือดไหลมัน
ว้าย โอ
มัน
อ่ะเดี๋ยว
้
บาดนิ้ว
แม่หั่นให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันเอาใส่หม้อนะคะแล้วเราจะต้องเอาไปต้ม มันจะได้ไม่แข็งนะ เด็กๆกินจะได้ไม่แข็ง
ต้มที่ไหนครับ
เออ เดี๋ยวต้องต้องให้ผู้ใหญ่
ที่ต้มในต้มที่กระที่หม้อค่ะ
หั่นให้ ต้องให้ผู้ใหญ่หั่นให้เด็กหั่นยังไม่ได้
อืม
ต้องให้ผู้ใหญ่หั่นให้
อ้าวแล้วจะทำกับข้าวเราล้างมือกันหรือยังคะ
ล้างนะคะ อ่าถูโอ้โหเข้าซอกถูกต้องมากเลยพี่ปั๊บโชว์น้อง อ่าน้องขนมปังทำได้ไหมครับ
ทำได้
อืม
แล้วก็ล้างมือตรงนี้
อืม
แล้วก็มาล้างมือให้สะอาด
ฮะน้องปันฝันจะล้างด้วยเหรอ อ่า
ล้างด้วย
<laughs> อ่าล้างด้วยโอเค น้องปันฝันไปกับน้องช้างตลอดเลยเหรอน้องช้างอยู่กับน้องปันฝันตลอดเลยเหรอฮะอืม
โอเคล้างมือเสร็จแล้ว
โอ้โห โอเคครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาข้าวโพดมาใส่ใน
หม้อต้ม
น้ำ มาต้ม
อ่า เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ เราเปิดจากตรงนี้ อ่า เด็กๆไม่เอามือจับตรงนี้นะคะ มันร้อน
เอาลงไปได้ไหม
อ่า เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะ ลองดูซิว่ามันจะมีฟอง มีฟองหรือยัง
ยังไม่มีฟอง
อืม
เดี๋ยวให้มันมีฟองแป๊บนึง
ต้องรอน้ำเดือด
วันนี้เรามาทำอะไรนะคะ เบบี้อะไรนะคะ
Baby corn
Baby corn fry fry baby corn
Fry baby corn
ทำอะไร นะ
Fry baby corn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 
Baby corn fry
Baby corn fry
อ่า
เพื่อให้มันเดือดแล้วมัน
ให้มันเดือดเหรอคะ
ให้มัน
ให้มันทำไมคะ
อืม
ให้มันเดือด
แล้วก็เอาเอาไปต้ม
<laughs>
เอาไปต้มที่หม้ออันนี้นะ
อ่าเราไปต้มนะคะ เราเราเอามือแตะน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะ
มันร้อนนะคะ เราเราไม่ปล่อยสูงสูงเลยนะ ปล่อยสูงสูงแบบนี้ไม่ได้นะ เราเราปล่อย
เป่าสูงถ้าเป่าปล่อยสูงสูงแล้วมันจะกระเด็นออกมา
เราหย่อนแบบนี้อ่า
เขาบอกเลย
หย่อนได้เลยเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวเราช่วยกันเทนะคะ
เขาบอก
อ้าว
อ่า
เลย
เทเลยเหรอ
พร้อมช่วยกันเทดีกว่า
โอ
อ่า พี่ปัง้ใส่
โอ้
อืม
ยังมันหมดแล้วเราต้องต้มก่อนนะ เด็กๆไม่ควรไปเล่นนะ
อ่า ระหว่างที่เรารอต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันนะ
ส่งแป้งกัน
เออผมเริ่มกันที่
อ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะ
ตอน
เราจะมาผสมแป้งสำหรับทอดกันนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องต้องช่วยตัดนะ เด็กๆยัง ถ้า ป้าฝันยังตัวเล็กยังยังจะตัดไม่ได้นะคะ
อ่า พอแล้วปั๊บ พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
ตัดเลย
อ่า เทครับ
ก็ เทไปเลย
เทเลย เทด้วยกัน
ช่วยช่วยช่วยกัน
ไม่ต้องเทสูงนะ
ต้องเทฝูงนะเทลงก็ได้
อืม
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า เทน้ำ
แล้วก็เทน้ำ
ไม่เทสูงนะคะ เทใกล้ๆ
เทนะ
ใช่ โอเค
อ้าว คน
คนให้บัง
ใครคนก่อน
ให้บังก่อน
คนเบาๆนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ
ไม่คนแรง แล้วก็
ไม่ให้แป้งเป็นก้อนเราคนคน
เดี๋ยวให้แป้งมันนิ่ม เดี๋ยวให้แป้งมันนิ่ม
พี่รับขอคนมั่งค่ะ
ได้ คนเบาคนเบาๆนะไม่คนแรงนะ
ดูซิเข้ากันหรือยัง
ยังต้องใช้แบบนี้เหรอ
ต้องจับด้วยนะ
ยังมีอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปลองคน
ไอ้บ้าจ้า
อ่ะพี่ป๊อปลองคนอ่ะ
ให้น้องคนพี่ฟัง
ให้พี่บับทำบ้าน เป็นการวันนี้คนนั้น
โอ้หอมไหมเราหอมอะไรได้กลิ่นอะไรหอมหอมไหม หอมข้าวโพดข้าวโพดหอมมากเลย
แดง เขาของ
อุ้ยข้าวโพดเดือดแล้วเนี่ย
โอ้มีฟองด้วย
อืมเดือดแล้วอุ้ยมีไอแป้งเข้ากันละ
มีฟองมีฟองมีฟองค่ะ
เดี๋ยวเรารอข้าวโพดนิ่มอุ้ยข้าวโพดเริ่มนิ่มละน้ำเดือดละเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะคะเดี๋ยวเราต้องตักมันขึ้นมา
เป็นเข้ากันนิ่ม
เสร็จ
อ่า ขั้นตอนต่อไปนะ
เราจะเอาข้าวโพดไปชุบทอดครับ
อ่าชุบแป้งนะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะลูก เราชุบแบบนี้นะคะ
มัน
น้ำมันนี้เราใช้ไฟกลางเนาะเราจะไม่ใช้ไฟแรง เราจะเริ่มทอดแล้วนะคะ อืม ตอนนี้ข้าวโพดมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเราก็จะตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันนะ
ก็โอ้โหมาถึงขั้นตอนที่มันเสร็จแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวจะลองให้พี่ปั๊บกับพี่ปังลองชิมดูเอ๊ะมันมันกรอบมันจะกรอบหรือไม่กรอบเนี่ยเดี๋ยวฝากพี่ปั๊บลอง
ก็
อันมันร้อนไหมครับลองดูนะครับพี่ปั๊บ
ใช้ได้อยู่
อ๋อถ้ากินแบบไม่มีซอสรสชาติเป็นไงอ่ะ
อ้าวลองชิมดูสิคะ
อืม
อร่อยไหม
น่า
ชิมหน่อย
อืม อ้าว งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทานก่อนนะคะ บายบายเพื่อนๆหรือยัง
บ๊ายบาย
บายบาย อร่อยไหมคะขวัญ
บาย
อร่อยเหรอคะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
ไล
กดไลค์
ค์กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe แล้ว
แล้วก็กดกระดิ่ง
กด เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ฟังแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> Young coconut.
The Young Coconut.